อี พี นี้อยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไปให้สาระความรู้เกี่ยวกับผ้าม่าน เพื่อที่คุณจะได้มีความสนุกในการตกแต่งบ้านด้วยตัวของคุณเองนะครับสำหรับคำถามของสัปดาห์นี้เนี่ยลูกค้าก็สอบถามมาว่า เอ่อระหว่างม่านลอนธรรมดากับม่านลอนเทปแตกต่างกันยังไง ข้อแตกต่างก็คือ ม่านลอนธรรมดากับม่านเทปอะตัวม่านเทปเนี่ย curve ลอนตัว S เนี่ยมันจะมีความสมดุลเท่ากันทุกๆก้อนของช่วงโค้งของผ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นม่านลอนปกติที่ไม่มีเทปเนี่ยมันก็จะเป็น ลอนเหมือนกัน แต่ว่าความ curve ตัวก้อนของลอนเนี่ยมันจะอาจจะเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่ไม่สมดุลเท่าไหร่ ภาพนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นม่านลอนปกตินะครับที่ไม่มีเทป สังเกตตัวก้อนเนี่ยมันจะ ความสมดุลมันจะ อ้วนบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างจะไม่เท่ากันนะครับ คราวนี้เทปมันเป็นยังไง อันนี้ครับเป็นรูปร่างเทปที่เย็บติดตรงหัวผ้าม่านนะครับ เวลาที่เราตัดเย็บติดตรงหัวผ้าม่านแล้วเนี่ยความ curve ของโค้งเนี่ยมันก็จะเท่ากันทุกๆก้อน ให้ความสวยงามในตัวลอนของมันเองนะครับ เวลาที่ชายผ้าเนี่ยทอดลงมาแบบยาวๆเนี่ยบ้านบางคนที่เป็น double volume เนี่ยก็ใช้ความหรูหราอลังการเลยครับ ถ้าเกิดคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ